โน่มาเลย
เบอร์โตเบอร์ไรอะครับ
บีน็อตนะอ่ะ
หวังให้จดนี่ อ๋อจดเบอร์
อันนี้มือ
เลขไรกับเบอร์โตน้อง
อันนี้ รุ่นแดดดาว
ไอ้ร้อยอยู่อ่ะ
รุ่นแดดดาว
ศูนย์แปดเก้า
อ่า
ไอ้ไอ้ได้เลยครับ
เจ็ดอีดาว
เจ็ดสี่เก้า
อ่าอ่าเจ็ดอีดาวดาว
ใช่ไอ้เพชรนุ่นเต็มมาเพื่อก็เลยเล่าแล้วนุ มาฟังเบอร์โตก็ดี ปลูยังเงินน้องไป ไปรอใจเต็มปีไม่หยุด ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าเก้า
อ่า
โตได้รอดไหมกับเบอร์นี้
มันนี่ไม่เหนือนะถ้าไม่เหนือไอ้มีโนอินอิน
ใช่ก็
โนอินอิน
อีกซิม
อันนี้
ซิมนู่นเหล็กไรอ่ะ
อันนี้รุ่นแต่รถ
โอ้ ใช่ปะนั้นมาแก้ว
หาขาดยินเลยดุกดุก
เบอร์โตพี่ได้เปลี่ยนตามอากาศ ศูนย์แปดหก
รุ่นแต่รถ
ไปได้เลยครับ
อีดาวแดด
แต่ละติ้งมันแบบที่เก้าเจ็ด
อ่า
ไอ้ตึ้งเท่ได้เลยครับ
เนี่ยอีดาวแดด
โอ้ย ไม่รู้กูตาโตกูแก้นโตเบอร์แรกนู้นจนติดนู่นนะ กูจำแต่นี้เต้าเต้านู้นนะ แกจี้เก่าๆเออ แล้วเล่มพอได้โตสักนิด คนนี้คือน้องจ้าที่ใจจ้องจิ้มเลยใช่ไหมครับ
อ่านั่นนิ่มเออนิ่มนั่นแหละวายโน่โน่นละหมอ นั่นอีจิ้มอันนี้นะออกน้ำอี ไอ้นิ่มเนี่ยวายนั่นแยด
ฮะ ตึ้งมาแต่ว่าเล่นเน็ต
อันนี้
ตรงนี้เล่นเน็ตได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อ่ะไม่มีเล่นงานอ่ะไม่ เน็ตไม่แรงเล่นไม่ได้ ต้องเล่นอีเน็ตแรง
ไปบุญรื่นหรือดีไป ไปเล่ว่าเน็ตแรงไหม
อย่าพลิกอ่ะ
แต่น้องเจ้าครับ
อ่า
ดีใจมากพี่ต้องพบเนื้อคู่ก็เลย น้องเจ้า
อ่า
แก คือจากนี้พี่ต้องรักเธอคนเดียวนะน้อง
อ่า
แก น้อง
อ่า
แก คือพี่ต้องนั้นรักเธอคนเดียว ฉันแล้วพี่ต้องอยากมีลูกสักคนเอาไว้เป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจน้องนะ น้องเกิดลูกได้ไหมตั้งแต่งานกับพี่ต้อง
นายอ่ะ
กี่ปีกับตอนน้องที่เกิด
อ่าร่ำเนื้อน่ะเออเนยอ่ะ
ใช่เร็วจัง
น้องตองตั้งไว้ฮอกแล้ว
โอ้โลกก้อยอย่างไร
หม้อแรกกินว่ามันนี่ได้พวกมันตองทั้งไว้คน ไม่ต้องลำบาก
ถ้าได้ลูกกูตั้งชื่อให้ช่วยช่วยแก ได้ลูกกูถ้าได้ลูกกูชอบลูกสาวลูกชายไม่เอาดื้อ
ชอบลูกสาว
เออ ลูกสาวตั้งชื่อเพื่อให้ช่วย
เด็กยิ่งสมศักดิ์
อ่ะ อร่อยเลยชื่อให้มันดีที่ ต้องตั้งชื่อให้หวานหวานชื่อปลื้อโตน้องกล้วยบวช มีมอนทอง
รำจะกิน
น้องเจ้าแต่งงานกับปีนึงนะ
อย่างนี้อ่ะ
ไอ้อื่นไม่รู้ว่าต้องได้กับเจ้านี่เวลาเกิดลูกต้องอยู่มันได้โชว์ ก็ไงต้องอยู่มันเก